อันนี้คือ น้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าไหลหลาก
ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกนะครับ
อ่าอยู่ใกล้โลกที่สุดแล้วมันมีประโยชน์ยังไงคะมีผลดียังไงคะ
เขากำลังอาจว่าอาจจะมีเออสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่
อ่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ มีใครจะไปอยู่ที่ไหนไหมคะ มีไหมคะ อ่ะเริ่มจะไปอยู่ที่ไหนคะ
พระจันทร์
ไปอยู่ที่ดวงจันทร์ใช่ไหมคะ อยู่ที่ดวงจันทร์เพราะอะไรคะ
มี ใกล้โลก
อ๋อเพราะว่ามันใกล้โลกมากที่สุดใกล้โลกก็เป็นไงคะเวลาเดินทางมันก็
เร็ว
เออเร็วใช้เวลาน้อยกว่า มีใครจะไปดูอยู่ดาวดวงไหนไหมคะ มีไหมคะ อ่ะไม่มี อ่ะสมมติว่าเป็นขวัญข้าวขวัญข้าวจะไปอยู่ที่ไหนดี อยากไปอยู่ดาวดวงไหนคะ อยากไปอยู่ดวงจันทร์ไปกับเลิฟเลยเนาะ อ่ะงั้นวันนี้ครูก็เลยมีเกมว่าสมมติว่า เกมสร้างอาณาจักรนะคะ สถานการณ์ของเกมก็คือไหนลองอ่านพร้อมกันสิคะ
เมื่อโลกกำลังพบภัยพิบัติ จนเด็กๆต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่บนดาวอันไกลโพ้น จากพื้นที่ว่างเปล่าจะสร้างเป็นอาณาจักรเล็กๆได้อย่างไร เริ่มต้นจากการตั้งถิ่นฐานด้วยการสร้างบ้านลงบนที่ดิน หากเด็กๆวางบ้านไว้ในตำแหน่งที่มีสัญลักษณ์
หมายความว่า
เด็กๆจะได้แหล่งที่พักอาศัย แหล่งน้ำ แหล่งอาหาร และพลังงาน เรามาทำให้พื้นที่ของเราอุดมสมบูรณ์กันเถอะ
ในเกมสร้างอาณาจักรซึ่งครูได้วางไว้ที่โต๊ะของนักเรียนแล้วนะคะ ซึ่งในนั้นก็จะมี นะคะมีสี่แบบแบบละ สามชิ้นนะคะ แล้วก็ในโหมดของ แหล่งน้ำก็จะมีอยู่สี่แบบแบบละสองชิ้นนะคะ โหมดที่สามก็คือในโหมดของ แหล่งอาหารและพลังงานมีให้ทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ชิ้นละเรา มีฟองอากาศอยู่ก็จะสร้างรายได้ได้พื้นที่ละ สิบเหรียญนะคะ ถ้ามีบ้าน มีรายได้ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะเพราะเป็นที่อยู่อาศัย ถ้าเกิดว่า เป็นแหล่งน้ำก็จะได้ตัวละ
ห้าเหรียญ
ห้าบาทห้าเหรียญนะคะส่วนถ้าเป็นแหล่งพลังงานและ แหล่งอาหารและพลังงานก็จะ เป็นก็จะได้เจ็ดเหรียญขนาดกลางก็แปดเหรียญแล้วก็อันใหญ่สุดก็เก้าเหรียญนะคะ จากสถานการณ์เมื่อกี้ที่เราอ่านจากเมื่อกี้คือ อ่ะเริ่มไปทำอะไรคะ
ได้รับรายได้ให้ได้มากที่สุด
อ่ะสร้างรายได้ให้ได้มากที่สุดมีอะไรอีกคะ เป้าหมายเป้าหมายของการเล่นเกมนี้คือ คืออะไรคะ
การสร้างอาณาจักร
อ่าการสร้างอาณาจักรพอสร้างแล้วก็ อ่าสร้างรายได้มีรายได้เกิดขึ้นจากการสร้างอาณาจักรนะคะดังนั้นเป้าหมายในเกมนี้ก็คือต้องสร้างอาณาจักรที่สามารถ
สร้างรายได้
อ่าสร้างรายได้ให้ได้มากที่สุดนะคะอ่ะแล้วอะไรล่ะคะคือสิ่งที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยวางตัวต่อได้เต็มกระดานและได้เหรียญมากที่สุด อะไรเอ่ย อะไรคะ อ่าตำแหน่งที่จะวางตัวต่อมีไหมคะ
อืม
อ่าเริ่มอะไรคะ
ลักษณะของตัวต่อ
ลักษณะของตัวต่อตัวต่อแต่ลักษณะมันก็มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แตกต่างกันนะคะมีอะไรอีกไหมคะ อ่ะมิ้นค่ะ
การไม่วาง
ถ้าแบบแรกคือถ้าเราวางทับสัญลักษณ์ที่เป็นบ้านเราก็จะหยิบตัวต่อในโหมดบ้านได้หนึ่งชิ้นนะคะถ้าเราวางทับในโหมดน้ำเราก็จะหยิบน้ำได้ หนึ่งชิ้นนะคะถ้าเราวางทับในโหมดชิ้นถ้าเราวางทับสามแล้วก็
สาม
อ่าสามชิ้นเราสามารถวางทับฟองอากาศได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมได้แต่ว่าเป็นไง เราจะ
เสียเหรียญ
เออเราจะไม่ได้เหรียญพิเศษเพิ่มขึ้นนะคะบาททับในช่องที่เราจะวางเลยนะคะทำไปพร้อมกับ กับเกมเลยนะคะ อันแรกที่เราคิดจะวางเนี่ยเพราะอะไรคะอ่ะไหนครูขอถามหน่อยเอากลุ่มห้าเหรียญเอากลุ่มมิ้น มิ้นวางตัวไหนคะ
น้ำค่ะ
วางทับน้ำเหมือนกันมีใครวางทับอันอื่นไหมคะ อ่ะกลุ่มนี้วางทับชิ้นต่อไปที่เราวางเราวางตัวไหนไปก็ให้เราวาดรูปคร่าวๆนะคะที่มันรูปร่างเหมือนกับในใน นี่เท่าไหร่คะ ยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะคู่นี้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะหกสิบเจ็ดใครเสร็จแล้วอีก กลุ่มนี้เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้า กลุ่มอ่ะข้าว หกสิบสอง กลุ่ม อ่ะพี่ดาเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้าเนาะ แมคโคร เจ็ดสิบห้าเหมือนกันอ่ะตรงนี้เท่าไหร่คะ มีใครเสร็จแล้วบ้าง ตอนนี้คะแนนเยอะที่สุดคือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบแปด อ่ะเจ็ดสิบแปด เรามาดูซิคะว่าเขามีหลักการในการทำยังไง เอาอ่าออกมานำเสนอมาให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าเราทำยังไงเราจึงได้คะแนนมากกว่าเพื่อนนะคะ เอาเอาของเรามาด้วยนะคะอ่ามาขออนุญาตเรียงเรียงก่อนเนี่ย
เฮ้ยน้ำทำก่อน
อ่าอันแรกคือวางทับ
โอ้ยแก้ทำไมนักหนา
ทับน้ำวางไปเท่าไหร่เอ่ย เล่าให้เพื่อนฟังเล่าเล่าให้เพื่อนฟังทำอะไรคะอ่ะทุกคนฟังเพื่อนนะคะ ว่าทำไมเพื่อนถึงได้แปดสิบสองทำไมเราถึงไม่ได้เท่าเพื่อน
วางทับน้ำ
พูดดังๆหน่อย
วางทับน้ำค่ะ แล้วก็ เอ่อตัวต่อไปก็วาง ทับ
อันนี้เท่าไหร่แปด
วางน้ำ
วางน้ำอ่ะคนอื่นมีส่วนช่วยไหมคะใครช่วยวางเนี่ยใครช่วยวางช่วยกันวางช่วยกันหมดทุกคนเลยไหมคะ อ่ะช่วยกันหมดทุกคนเลยอ่ะวางตรงไหนยังไง
น้ำแล้วก็วาง
อ่ะแล้วก็วางอาหารแหล่งอาหารและพลังงานใช่ไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วก็ อ่ะวางบ้านสุดท้ายก็เป็นการจบเอารวมคะแนนสิ ได้แปดสิบสองใช่ไหมทั้งหมดมีจากคะแนนจากแหล่งน้ำเท่าไหร่คะ อ่ะเพื่อนๆช่วยดูเพื่อนก็บวกผิดไหมคะมีปลาทั้งหมดกี่ตัว สิบเอ็ดตัวตัวละห้าคะแนนรวมเป็น อ่ะห้าสิบห้าได้คะแนนจากอะไรคะได้เหรียญจาก
น้ำ
อ่ะจากฟองอากาศจากอะไรคะ เกิดจากอะไรคะ เกิดจากการตัดสินใจวางของเราใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งสำคัญในการที่เราจะตัดสินใจวาง ตัวต่อลงบนที่ดิน คืออะไรเอ่ยช่วยกันตอบสิคะ อย่างแรกคือ คืออะไรคะที่เราจะต้องตัดสินใจวางที่ดินก็คือจะต้องดูว่า จะต้องดูว่า นักเรียน
จะต้องดูตำแหน่งที่จะวาง
ที่จะวางวางแล้วจะต้องเป็นไงคะ
สามารถ หยิบตัวต่อเพิ่มได้
สามารถหยิบตัวต่อชิ้นถัดไป ได้นะคะอ่ะเสร็จแล้วนอกจาก จะดูตำแหน่งและดูอะไรคะ
ดูพื้นที่
เออตำแหน่งที่เราวางแล้ววางแล้วเป็นไงคะเหลือพื้นที่ที่ สามารถวางตัวต่อชิ้นต่อไปได้มากขึ้นนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งสองขั้นตอนนี้ก็เป็นการแบ่งย่อยปัญหาเพื่อทำความเข้าใจองค์ประกอบปัญหาคือเราแบ่งปัญหาออกเป็นสองส่วนแล้วเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาทีละหนึ่งอย่างนะคะก็จะทำให้ปัญหาที่ซับซ้อนสามารถแก้ได้ง่ายขึ้นนะคะสมมติว่า ถ้ามีตัวต่ออยู่สามตัวก็คือขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่นในในในเกมมันจะมีเจ็ด แปดแล้วก็เก้าเหรียญใช่ไหมคะนักเรียนจะวางตัวต่อตัวไหนก่อน ตัวใหญ่ก่อนเพราะว่า
เพราะว่า
ต้องใช้พื้นที่เยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะตอบว่าใช้วางตัวใหญ่ก่อนเพราะว่า
เพราะว่าถ้าวางตัวใหญ่นะ เพราะว่าถ้าวางตัวเล็กก่อนมันจะไม่มีพื้นที่วางตัวใหญ่
อ่าถ้าวางตัวเล็กก่อนมันไม่มีพื้นที่วางตัวใหญ่ถ้าวางตัวใหญ่ก่อนมันยังมีตัวเล็กสามารถแทรกได้มีคนอื่นไหมคะใครวางตัวไหนอีกบ้าง นี่นะคะวางเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ อ่ะต่อไป อ่ะจากกิจกรรมเนี้ยนักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้าง
การแก้
เรียนรู้อะไรบ้างคะ อ่ะเรียนแรกเลยก็คือว่าเป้าหมายของเกมนี้ก็คือเป็นไงเอ่ยต้อง
ต้องสร้างอาณาจักร
ต้องสร้างอาณาจักรแล้ว
ได้
อ่าได้รายได้มากที่สุดเลยกลุ่มนี้อ่า ในเกมนี้ใครสร้างรายได้มากที่สุดเลยกลุ่มไหนคะกลุ่มนี้ได้ถึงเท่าไหร่คะ แปดสิบสองนะคะ อ่ะแล้วก็นอกจาก สร้างอาณาจักรแล้วต้องเป็นไงคะ สิ่งที่เราได้จากเกมนี้ก็คือหาประเด็นการแก้ปัญหาแล้วก็วางแผนแก้ปัญหา ปัญหาของเกมนี้คืออะไรคะ ปัญหาแรกคือ จะต้องวาง อ่าชิ้นส่วนทับอะไรใช่ไหมคะ อย่างที่สองก็คือปัญหาของมันก็คือ จะต้องวาง แบบไหนแล้ว สามารถที่จะวางตัวต่อได้ อ่ามากขึ้นนะคะอ่ะอันสุดท้ายก็คือได้ทำงานร่วมกับ เพื่อนกับผู้อื่นนะคะ แลกเปลี่ยนวิธีการแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะอ่ะทีนี้ ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างปัญหาในชีวิตประจำวันของเราที่เราพบเจอแล้ว เราต้องใช้วิธีการแยกย่อยปัญหา มีใครยกตัวอย่างได้ไหมคะมีแยกปัญหาเอามิ้นลองยกตัวอย่างสิคะว่า
การทำการบ้าน
การทำการบ้านเป็นยังไงคะการบ้านหนูมีปัญหายังไงคะ
ก็คือครูให้การบ้านมาสองวิชานั่นก็คือภาษาไทยคณิตอังกฤษ
อ่ามีการบ้านหลายวิชาแล้วยังไงต่อคะ
เรามีสองทาง เรามีสองทางเลือกก็คือทำอันง่ายก่อนหรืออันยากก่อน
อ่า อ่าบอกทำอันง่ายก่อนแล้วอันยากทำทีหลังเพราะว่า
ถ้าทำ ต้องรอให้ผู้ปกครองมาสอนหรือแนะนำ
อ่ารอผู้ปกครองนะคะ กลับมาสอน มีใครใช้วิธีอื่นไหมคะอ่ะ
เลือกเสื้อผ้าค่ะ
อ่านี่บอกว่า
เลือกเสื้อผ้าค่ะ
การเลือกเสื้อผ้าใช่ไหมคะเป็นยังไงคะปัญหาของหนูมันคือ
จะใส่ชุดอะไร
อ่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรดี เราก็ต้องไปดูก่อนว่าทำไงเอ่ย
วันนี้มีงาน
อ่าแก้ปัญหาปัญหาแรกก็คืออะไรคะเราจะไป
ที่ไหน
เออแล้วจะปัญหามันคืออะไรคะ
เพราะว่าเลือกไม่ได้ว่าจะซื้ออะไรครับ
อ่าไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วพี่รัฐตัดสินใจแก้ปัญหายังไงคะ
ถ้าสมมติว่าเพื่อนเป็นผู้ชายใช่ไหมครับเราก็ซื้อแบบหุ่นยนต์
อ่า อ่าซื้อของเล่นที่มันเหมาะกับผู้ชายแล้ว
เพื่ออายุเท่าไหร่
แล้วก็เออเออตามลำดับอายุครับ
อ่าเลือกให้มันเหมาะสมกับ
วัย
อ่าอายุนะคะ แล้วของเล่นนั้นก็ควรที่จะเป็นไงคะ
มีประโยชน์
อ่ามีประโยชน์เสริมทักษะอ่าเสริมทักษะด้านต่างๆ